รัฐบาลจะแก้ปัญหายาเสพติดอย่างเด็ดขาดและครบวงจร
ก็ตามจะต้องมีเรื่องเน้นย้ำในเรื่องมาตรการ ในเรื่องการห่างไกลยาเสพติดส่วนเรื่องการ
ปัญหายาเสพติดเป็นนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลแพทองธารชินวัตรที่จะต้องแก้ไขปัญหาอย่างเด็ดขาดและครบวงจร และนโยบายด้านการศึกษาของพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้เดินหน้าปฏิวัติการศึกษาแก้ไขปัญหาประเทศ โดยออกมาตรการป้องกันและเสริมสร้างความรอบรู้ อันตรายจากบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และยาเสพติด ทางโรงเรียนบ้านเหล่าลันลาดบำรุง ภายใต้การบริหารงานของนายเอกลักษณ์อินกัน ผู้อำนวยการโรงเรียน ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของนโยบายด้านการศึกษา ในการพัฒนาผู้เรียนให้เรียนดีมีความสุข ปราศจากสิ่งเสพติดและอบายมุข ภายใต้แนวทางการทำงานจับมือไว้แล้วไปด้วยกัน การดำเนินงานจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โรงเรียนได้ดำเนินการจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาว ภายใต้การขับเคลื่อนกลยุทธ์ทั้งสี่ด้านของห้องเรียนสีขาวคือ มีแหล่งเรียนรู้ ดูแลช่วยเหลือ เอื้อเฟื้อด้วยคุณธรรม และสร้างสรรค์ด้วยกิจกรรม ทุกห้องเรียนมีการดำเนินการในห้องเรียนอย่างเป็นระบบ ตามองค์ประกอบของห้องเรียนสีขาวคือ มีการจัดตั้งนักเรียนแกนนำสี่ฝ่าย ได้แก่ ฝ่ายการเรียน ฝ่ายการงาน ฝ่ายสารวัตรนักเรียน และฝ่ายกิจกรรม ฝ่ายการเรียน นักเรียนแกนนำ มีกระบวนการช่วยเหลือเพื่อนในห้องเรียน เพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจในกิจกรรมการเรียนการสอน จัดทำแหล่งเรียนรู้ มุมความรู้ ป้ายนิเทศในห้องเรียน เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ภายในห้องเรียน ฝ่ายการงาน นักเรียนแกนนำ ดูแลพื้นที่ภายในห้องเรียนให้มีความสะอาดเรียบร้อย ดูแลทรัพย์สินและความปลอดภัยในห้องเรียน จัดทำสมุดบันทึกกิจกรรมห้องเรียนสีขาวในการปฏิบัติงานทั้งสี่ฝ่าย ฝ่ายสารวัตรนักเรียน นักเรียนแกนนำ มีการกำหนดมาตรการการแก้ไขพฤติกรรมเสี่ยงของนักเรียน และการบันทึกการดำเนินงานตามมาตรการการแก้ไขพฤติกรรมเสี่ยง และรายงานให้ครูที่ปรึกษาทราบ ฝ่ายกิจกรรม จัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ภายในห้องเรียน เช่น กิจกรรมวันงดสูบบุหรี่โลก กิจกรรมต่อต้านยาเสพติด ร่วมมือในการจัดกิจกรรมในสถานศึกษา เช่น กิจกรรมด้านกีฬา กิจกรรมด้านคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมรณรงค์ในวันสำคัญต่างๆ และกิจกรรมนอกสถานศึกษา เช่น กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ จิตอาสา โดยมีครูประจำชั้น เป็นครูที่ปรึกษา ให้คำชี้แนะและแก้ไขปัญหาในการดำเนินการจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาว ผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ ห้า ด้านของโรงเรียนบ้านเหล่าลันลาดบำรุง หนึ่ง มาตรการด้านการป้องกัน โรงเรียนบ้านเหล่าลันลาดบำรุง มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ตามแนวทางการจัดการเรียนรู้ การสร้างภูมิคุ้มกันสารเสพติด เพื่อพัฒนาทักษะชีวิต และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ให้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วยกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ ได้ดำเนินการโรงเรียนปลอดบุหรี่มาอย่างต่อเนื่อง มีการดำเนินการตามเจ็ดแนวทางของโรงเรียนปลอดบุหรี่ จัดกิจกรรมสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด เช่น กิจกรรมวันงดสูบบุหรี่โลก กิจกรรมต่อต้านยาเสพติด โดยมีการบูรณาการกับวันสำคัญ นอกจากนี้ยังมีการจัดประกวดห้องเรียนสีขาวดีเด่น โดยผลการดำเนินงานตามเกณฑ์ห้องเรียนสีขาวระดับดีเด่นจากห้องเรียนทั้งหมด สิบสอง ห้องเรียน มีห้องเรียนสีขาวดีเด่นทั้งหมด สิบสอง ห้องเรียน คิดเป็นร้อยละร้อย เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับนักเรียนทำกิจกรรมต่อไป สอง มาตรการด้านการค้นหา โรงเรียนมีการจัดเก็บข้อมูลนักเรียนรายบุคคลตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยให้ครูประจำชั้นเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกคนในชั้นเรียน ภาคเรียนละหนึ่งครั้ง และได้จัดเก็บข้อมูลนักเรียน โดยใช้แบบบันทึกเยี่ยมบ้านนักเรียน ให้นักเรียนผู้ปกครอง และครูประจำชั้น ประเมินตามแบบ เอส ดี คิว คัดกรองนักเรียนรายบุคคลตามขั้นตอนในงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และนำข้อมูลมาวิเคราะห์ความสามารถพิเศษ กลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยง กลุ่มมีปัญหา สถานศึกษามีการคัดกรอง จำแนกกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด กลุ่มค้า โดยพนักงานเจ้าหน้าที่ส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษา พสน มาตรการด้านการรักษา โดยมีการกำหนดนโยบาย แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน สร้างเครือข่ายในการบำบัดรักษาและส่งต่อ จัดตั้งคลินิกเสมาลักษณ์เพื่อดำเนินการแก้ไขปัญหา ให้คำปรึกษา ชี้แนะแนวทางให้กับนักเรียนที่มีปัญหา ทางโรงเรียนได้ดำเนินการคัดกรองนักเรียนรายบุคคล พบว่ามีการรายงานข้อมูลนักเรียนที่มีความเสี่ยง และเกี่ยวข้องกับยาเสพติดร้อยละศูนย์ ทางโรงเรียนได้เตรียมการรองรับ เพื่อให้เกิดความพร้อมในการให้คำปรึกษา การช่วยเหลือนักเรียนกลุ่มเสี่ยง ซึ่งมีการวางแผนตามมาตรการรักษา เพื่อรองรับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต โดยจัดทำ เอ็ม โอ ยู กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ ในด้านการบำบัดรักษา และส่งต่อนักเรียนในกรณีที่มีนักเรียนติดยาเสพติด ได้แก่ สถานีตำรวจภูธรเวียงต้า โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเวียงต้า สี่ มาตรการเฝ้าระวัง โรงเรียนได้มีการจัดตั้งตู้เสมารักษ์บริเวณหน้าห้องคลินิกเสมารักษ์และมีช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์เพื่อรับแจ้งแหล่งมั่วสุม จำหน่าย เสพ และพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ของนักเรียน ได้จัดตั้งชุมนุมเสมารักษ์เพื่อป้องกันปัญหายาเสพติด มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้เรียนได้ปฏิบัติกิจกรรมบูรณาการและส่งเสริมการเรียนรู้ แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ เช่น การเล่นกีฬา เล่นดนตรี งานศิลปะ การปลูกฝังคุณธรรมและจริยธรรม ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ตามวิถีประชาธิปไตย ห้า มาตรการด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนได้ดำเนินนโยบาย ยุทธศาสตร์ มาตรการการลงโทษ การสร้างขวัญและกำลังใจให้บุคลากร เพื่อเป็นแนวทางในการเอาชนะยาเสพติด ตามยุทธศาสตร์พลังแผ่นดิน เอาชนะยาเสพติด โดยมุ่งการดำเนินยุทธศาสตร์ ด้วยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายในโรงเรียน โดยไม่เกิดผลกระทบในทางลบ เพื่อเป็นรากฐานในการนำไปสู่ความยั่งยืนในการแก้ไขปัญหา มีการแต่งตั้งคณะกรรมการการดำเนินงาน จัดทำโครงการกิจกรรม เพื่อเฝ้าระวังปัญหายาเสพติด และมีห้องปฏิบัติงาน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ณ อาคารเฉลิมพระเกียรติ ชั้นสอง โดยครู สภานักเรียนและนักเรียนแกนนำ เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้เกิดขึ้นในหมู่นักเรียน สร้างภาคีเครือข่าย และทำบันทึกข้อตกลงร่วมกัน สร้างความเข้มแข็งให้โรงเรียน ผู้ปกครองและชุมชน มีการนิเทศกำกับติดตาม ประเมินผล และรายงานผลการดำเนินงานให้ผู้บริหารทราบ นวัตกรรมหรือผลปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice การขับเคลื่อนสถานศึกษาสีขาวต่อต้านยาเสพติดและอบายมุขสู่ความเข้มแข็งด้วยคุณธรรมนำปัญญาโดยใช้รูปแบบ หก บี สี่ เอส Model ซึ่งโรงเรียนได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการขับเคลื่อนสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขเพื่อปลูกฝังและเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรมให้นักเรียนได้ดำเนินชีวิตตามหลักไตรสิกขา อันมีศีลสมาธิปัญญา เป็นการฝึกควบคุมตนเองทั้งด้านกาย วาจาและใจ ดำเนินชีวิตด้วยความอดทน มีสติปัญญาและความรอบคอบ จนเกิดความสมดุลและพร้อมต่อการรองรับการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วและกว้างขวาง ทางด้านวัตถุ สังคม สิ่งแวดล้อม และวัฒนธรรม จากโลกภายนอกได้อย่างยั่งยืน ได้ดำเนินงานตามกระบวนการ พี ดี ซี เอ โดยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย คือผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา นักเรียน ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษาและชุมชน โดยมีกรอบการพัฒนารูปแบบกระบวนการการขับเคลื่อนนวัตกรรม ดังนี้ Best Strategy การวางแผนและกำหนดกลยุทธ์ที่ดีในการดำเนินการ โดยการสำรวจข้อมูลพื้นฐานและจัดทำข้อมูลสารสนเทศในการวางแผนดำเนินงาน Best Teamwork การสร้างทีมงานที่ดี โดยมีการแต่งตั้งคำสั่งคณะกรรมการประชุมวางแผนการดำเนินงาน กำหนดกรอบการดำเนินงาน จัดทำปฏิทินการปฏิบัติงาน Best Integration การบูรณาการคุณธรรม โดยการนำหลักธรรมของพระพุทธศาสนา มาบูรณาการในการดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขในทุกกระบวนการทำงานและในทุกมิติ Best Network การมีเครือข่ายที่ดี โดยการแสวงหาพันธมิตรและสร้างภาคีเครือข่ายความร่วมมือ ในการกำหนดแนวทาง การร่วมวางแผน รวมระดมพลังสมอง พลังสามัคคี พลังปฏิบัติในการส่งเสริมสนับสนุน การดำเนินกิจกรรมร่วมกันในทุกมิติ Best Evaluation การวัดและประเมินผลที่ดี มีกระบวนการดำเนินงานอย่างเป็นระบบในการเก็บรวบรวมข้อมูล การวิเคราะห์ข้อมูลโดยเปรียบเทียบผลที่ได้จากการดำเนินงาน ตามแผนงานเป้าหมายที่ตั้งไว้ให้บรรลุวัตถุประสงค์ Best Improvement and Development การปรับปรุงและการพัฒนาที่ดี มีการปรับปรุงพัฒนางานที่สม่ำเสมอ เพื่อให้งานเกิดข้อผิดพลาดน้อยที่สุด และเป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ เป็นแบบอย่างที่ดีต่อสถานศึกษาอื่นได้ Standard การทำงานที่มีมาตรฐาน โดยคณะกรรมการดำเนินงาน มีการดำเนินงานที่เป็นระบบตามกระบวนการที่ได้กำหนดในแผนงาน และมีการนิเทศกำกับติดตาม ตามตัวชี้วัดอย่างสม่ำเสมอ Soft Skill คือการทำงานที่ใช้ทักษะในการโน้มน้าวใจ ทักษะในการทำงานเป็นทีม ทักษะในการเป็นผู้นำที่ดี ในการนำคณะทำงาน ดำเนินงานด้วยความราบรื่นไม่มีการขัดแย้ง Service Mind การทำงานที่มีใจบริการที่ดี คือคณะกรรมการดำเนินงานด้วยความเต็มใจ มีความทุ่มเทเสียสละ มีความรับผิดชอบในหน้าที่ของตนที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ และเต็มศักยภาพเพื่อประโยชน์ของส่วนรวม Sensible คณะกรรมการดำเนินงานในขั้นตอนต่างๆ หรือกิจกรรมต่างๆ ด้วยหลักการและเหตุผล มีหลักการในการดำเนินงานที่สามารถอ้างอิงได้ เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือแก่บุคคลภายนอก จากการดำเนินงาน การใช้นวัตกรรมขับเคลื่อนสถานศึกษาสีขาวต่อต้านยาเสพติดและอบายมุขสู่ความเข้มแข็งด้วยคุณธรรมนำปัญญา โดยใช้รูปแบบ หก บี ซี เอส Model ส่งผลให้เกิดผลสัมฤทธิ์ดังนี้ นักเรียนเข้มแข็ง นักเรียนโรงเรียนบ้านเหล่าลันลาดบำรุง ได้รับความรู้ความเข้าใจและตระหนักถึงพิษภัยของยาเสพติด ผ่านการจัดกิจกรรมที่สอดแทรกคุณธรรม ในทุกกระบวนการทำงาน โดยได้รับความร่วมมือจากคณะครูผู้ปกครองนักเรียน รวมถึงภาคีเครือข่ายจากทุกภาคส่วน ทำให้นักเรียนมีภูมิคุ้มกันที่ดีทั้งในด้านวัตถุ สังคม สิ่งแวดล้อม และวัฒนธรรม นำไปสู่ความสมดุลที่ยั่งยืน พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงและไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดและอบายมุข ครูเข้มแข็ง โรงเรียนมีทีมงานภายในที่เข้มแข็ง ในการกำหนดแนวทางการร่วมวางแผนรวมระดมพลังสมอง พลังปฏิบัติในการส่งเสริมสนับสนุน การดำเนินกิจกรรมร่วมกันในทุกมิติ เพื่อขับเคลื่อนสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขให้มีความต่อเนื่องและยั่งยืน โรงเรียนเข้มแข็ง มีภาคีเครือข่ายที่เข้มแข็งทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน มีความหลากหลายทางความร่วมมือที่เป็นที่ประจักษ์ในการกำหนดแนวทาง การร่วมวางแผน รวมพลังสมอง พลังปฏิบัติการในการส่งเสริม สนับสนุน การดำเนินกิจกรรมร่วมกันในทุกมิติ มีชุมชนที่เป็นเครือข่ายภายนอกโรงเรียนที่เข้มแข็งโดยเฉพาะครอบครัวของนักเรียน ที่ให้ความร่วมมือในการสอดส่องดูแลพฤติกรรมด้านยาเสพติด และให้ความร่วมมือกับครูที่ปรึกษาในการให้ข้อมูลของนักเรียน เพื่อขับเคลื่อนสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขให้มีความต่อเนื่องและยั่งยืน ผลการสร้างและพัฒนาเครือข่ายสถานศึกษาในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนบ้านเหล่าลันลาดบำรุง ได้ดำเนินงานตามสถานศึกษาสีขาวอย่างต่อเนื่อง จนถึงปัจจุบัน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้ขยายเครือข่ายสถานศึกษาจำนวน สาม โรงเรียน คือ หนึ่ง โรงเรียนบ้านบ่อ ตำบลห้วยอ้อ อำเภอลอง จังหวัดแพร่ สอง โรงเรียนบ้านนาตุ้ม ครูรุราชวิทยานุสรณ์ ตำบลบ่อเหล็กลอง อำเภอลอง จังหวัดแพร่ สาม โรงเรียนบ้านปิน ปินประชาราษฎร์ ตำบลบ้านปิน อำเภอลอง จังหวัดแพร่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาแพร่เขตสอง โดยได้ดำเนินการทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ครบทั้ง สาม โรงเรียน สถานศึกษาทั้ง สาม เครือข่าย ได้ดำเนินกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ โดยคณะครูและนักเรียน ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้การดำเนินงาน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขทั้ง สาม โรงเรียน การดำเนินการจัดตั้งเป็นศูนย์การเรียนรู้ โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการดำเนินงาน มีห้องศูนย์การเรียนรู้สถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ภายในห้องประกอบด้วย คลินิกเสมาลักษ์ โดยมีคณะกรรมการชุมนุมเสมารักษ์ดำเนินการคอยให้คำปรึกษาและรับเรื่องราวร้องทุกข์ต่างๆ มีนิทรรศการการดำเนินงานของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน สื่อและป้ายนิเทศให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติด โดยเปิดให้บริการกับบุคคลภายนอกในการเยี่ยมชม ศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ได้ตลอดเวลาในเวลาราชการ พร้อมจัดทำแบบบันทึกการเข้าชมในห้อง มีคณะครูนักเรียน โรงเรียนเครือข่ายเข้าศึกษาดูงานและเยี่ยมชมโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข เพื่อนำไปปรับใช้ให้เหมาะสมกับบริบทของโรงเรียนต่อไป